ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับนะวันนี้มาพบกับทีมงานเทรดเดอร์อีกแล้วนะครับนะกับการมารีวิวขั้นตอนการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ INFINOX นะครับนะเป็นโบรกเกอร์ที่ทางตัวกับผมเองนะครับนะมาไม่ไม่รวมท่านอื่นนะผมเองอ่ะคือมองข้ามนะครับนะมองข้ามไปคิดว่าจะเป็นเหมือนกับโบรกเกอร์ ที่ไม่มี license อะไรแต่พอมาศึกษามาได้โคงานกับ INFINOX เนี่ย FCA นี่เอง นะครับนะโบรกดังๆหลายอันยังไม่มีเลยนะครับนะนะก็แบบ ไม่ได้ส่งตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเปิดเผยไม่ยากเพราะฉะนั้นใครที่แบบอยากจะเจอโบรกตรงฉินตรงฉินก็เนี่ย INFINOX ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สามารถมาเลือกได้นะครับนะ ก็สำหรับใครนะครับนะที่ ยังไม่ได้สมัครนะครับแนะนำว่าลองมาดูวิธีการเปิดบัญชีกับ INFINOX กันนะครับเว็บเขาทำดีนะครับนะเนี่ย เขามีรายละเอียดชัดเจนทุกจุดนะครับนะแล้วก็ไปในหลายประเทศแล้วนะครับอาจจะดังในประเทศอื่นก็ได้นะครับนะแล้วค่อยมาโตในไทยนะครับ นี่ก็เป็น หน้าเว็บเบื้องต้นนะครับนะก็ สำหรับผมมองว่าเข้าใจง่ายนะครับ ทำมาสำหรับคนคนไทยแหละนะฮะมีพื้นที่สมาชิกนะครับเขาทำเขาทำ Data โอเคนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันมีรูปแบบการซื้อขายนะครับต่างๆนะครับ ก็เพียงพอสำหรับลูกค้านะครับถ้าจะสนใจถ้าจะอยากมาลองเทรดนะครับกับโบรกเกอร์โบรกนี้นะครับเราไปดูวิธีการเปิดบัญชีดีกว่านะครับ เบื้องต้นนะครับนะใครที่สามารถคลิกลิงก์ได้จาก เว็บไซต์ของ Trader ของเราได้เลยนะครับจะไปหน้าสู่หน้า Register นะครับก็ใส่รายละเอียดแต่ทีนี้ผมได้ทำรายละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวมาตามดูกันแล้วกันนะครับเมื่อเราเข้าสู่ลิงก์นะครับนะนะก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่าง INFINOX นะครับเราก็เลือกเปิดบัญชีนะครับนะพอคลิกเปิดบัญชีเปิดบัญชีหรือว่าคลิก ตรงตรงในลิงก์ของ Trader ก็ตามนะครับนะก็จะลิงก์ไปส่วนของหน้าต่างเมื่อกี้ที่เราไปเห็นกันนะครับก็คือก็ให้เรากรอกลงชื่อนะครับประเทศอีเมลนะครับเบอร์โทร ใครมีผู้แนะนำก็ใส่ไปนะครับ ในส่วนข้อที่สองนะครับนะพอกรอกหน้าที่แล้วก็คือเป็น ข้อมูลเบื้องต้นส่วนตัวที่เขาจะติดต่อเราได้นะนะครับก็มาในส่วนของการเลือกบัญชีนะครับก็มีบัญชีเป็นของ MT4 อย่างเดียวนะครับนะก็จะมี เอส ที พี นะ Standard นั่นเองแล้วก็ อี ซี เอ็น นะครับใครจะเลือกอชอบ spread ต่ำๆนะครับมีค่าธรรมเนียมจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับโบรกเกอร์เลยแล้วก็ส่งตลาดเลยก็แล้วแต่นะครับนะประเภทสกุลเงินนะครับหรือรหัสก็กรอกไปให้ครบนะครับในส่วนข้อที่สามเมื่อกรอก ในส่วนของข้อมูลบัญชีซื้อขายเมื่อกี้มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการเหมือนซักซักซักถามข้อมูลส่วนตัวนะครับนะ เขาเขาเรียกเขาใช้คำว่าประแบบประเมินความเหมาะสมนะครับ ก็กรอกให้ครบไปนะครับนะพอครบแล้วก็กดดำเนินการต่อก็อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะเด้งมาส่วนในหน้านี้ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างของการยืนยันตนเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็จะเป็นหน้าต่างของการอัปโหลดเอกสารนะครับ ท่านก็พิมพ์ชื่อนามสกุลเพศ แล้วก็อัปโหลดเอกสารตามที่เขากำหนดนะครับบัตรประชาชนใบขับขี่หรือเอกสารที่ยืนยันตัวตนอะไรพวกนี้นะครับยืนยันที่อยู่ โบรก INFINOX เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นการโบรกที่ ยังไงอะมองว่าทำไวนะครับนะให้การยืนยันคือกรอกรายละเอียดไม่นานนะครับนะทำเพื่อเหมือนกับดึงลูกค้าเนาะเป็นโบรกน้องใหม่ที่เอ่อน่าจะก็คนก็น่าจะไม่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 มากเท่าไหร่ในมุมผมนะอาจจะเยอะก็ได้นะครับแต่ในผมผมคิดว่าก็อย่างผมเองก็ไม่ได้แบบไปโฟกัสเนี่ยผมก็เลยเอาบรรทัดฐานตรงนี้มาประเมินเพราะว่าเราก็อยู่ในแวดวงวงการตรงนี้เนาะนะครับนะก็น่าจะทำให้สมัครง่ายเพื่อให้คนแบบไม่น่าเบื่อแล้วก็ได้รีบไปฝากเงินแล้วก็เทรดกันนะครับเมื่ออัปโหลดเอกสารเสร็จปุ๊บนะครับเราก็บันทึกข้อความไปนะครับระบบก็จะเด้งถ้าทำถูกต้องครบนะครับระบบจะเด้งมาส่วนหน้านี้นะครับก็คือรอการอนุมัติ หนึ่งถึงสอง วันจากเจ้าหน้าที่นะครับเราก็กดดำเนินการต่อไปนะครับพอกดดำเนินการต่อปุ๊บระบบก็เด้งมาตรงนี้เลยครับ เด้งมาในส่วนของหน้า หน้าต่างของ Data นะครับ Data ของภายในนะครับซึ่งผมดูแล้วก็เป็น Data ที่มีรายละเอียดครบถ้วนสวยงามนะครับนะเข้าถึงง่ายชัดเจนนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นประมาณนึงนะครับนะก็รอเจ้าหน้าที่เขาทำการตรวจสอบใครอัปโหลดเอกสารก็ขอให้ใช้เอกสารที่ชัดเจนนะครับนะของจริงประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับกับการรีวิวการเปิดบัญชี INFINOX นะครับเดี๋ยวไว้ยังไงถ้าเรา มาเจอกันอีกทีในวิธีการฝากเงินแล้วก็วิธีการเทรดเบื้องต้นนะครับนะ กับโบรกเกอร์นี้ spread จะเป็นไงไวไหมก็ไว้ติดตามรับชมนะครับสำหรับขั้นตอนการเปิดบัญชีกับโบรก INFINOX ในวันนี้นะครับถ้าทีมงานเทรดเดอร์ผิดพลาดประการใดนะครับขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะสรุปได้ชัดเจนชัดถ้อยชัดคำมากที่สุดละนะครับนะก็หวังว่าจะให้โอกาสกับโบรกเกอร์โบรกนี้นะครับ INFINOX วันนี้ทางทีมงานเทรดเดอร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ